สวัสดีจ้า ช่อง DDชาแนล มื้อนี้พามาปลูกต้นไม้ แล้วก็เอาปลาบึกมาปล่อยจ้ะ อันนี้คือไผ่สร้างมน ไว้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์จ้ะ เอามาปลูกไว้ปีที่แล้ว กำลังออกหน่อกำลังงามเลยจ้ะ ปลูกทิ้งไว้ ใช้สอย หน่อกำลังออก ซื้อมาสองต้นกะกะเหลือสองต้นก็ยังมีสองต้นจ้ะ อันนี้คือต้นสละ อันนี้ก็ต้นสละ อันนี้มะพร้าวพวงร้อย มะพร้าวพวงร้อย นี่มะพร้าวน้ำหอม ปลูกทิ้งไว้ พอได้กิน หลังจากกลับมาอยู่บ้าน ปลูกไว้ก่อนกลับมาอยู่บ้าน ต้นกล้วยก็ใหญ่แล้วจ้ะ ออกเครือแล้ว ผลผลิต อันนี้ อันนี้ต้นหมากลิ้นฟ้า หรือว่าเพกา ต้นกล้วย กำลังทำการปลูก ต้นมะม่วง เศรษฐกิจพอเพียง เอาไว้กินไว้อยู่ ไว้ใช้สอย พอได้อยู่ พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องเอ้ย ผืนนา ยายมาเฮ็ดไว้ให้ โอ้ย อันนี้บ่มีน้ำใส่ อันนี้ก็ต้นสละเอามาลองปลูกเบิ่งพี่น้อง ต้นเพาะเมล็ดกินซื้อมากินแล้วก็เพาะเมล็ดแล้วก็เอามาลองปลูกลองเบิ่งสิเห็นผลสิเห็นผลซ่าแน่ก็ช่างมัน เสียดายเมล็ดบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดแต่ว่าเอามาลองเบิ่งจ้ะ แล้วก็ต้นขนุนเพชรประเสริฐ อันนี้ก็กินแล้ว ก็เอาเอาเมล็ดมาเพาะแม่อันนี้เอาไปลงใส่นะ ต้นบักมี่อะ
อันต้นน้ำมาลงฟังเพียงดุงนึงเอามาลงนี่ก็บักม่วงแล้วเนาะ
เออเอาเลี้ยงกันสามต้นนะใส่ต้นบักมอง
เนี่ย
โอ้น้ำไม่เดียวนะ
เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวเอามาลงนี่ซะ
เออ อันนั้นต้นบักมี่ต้นต้นนึงใส่เอาไปลงทางใดอีกต้นบักมี่ต้นบักมี่อ้อมไปทางพุ่นไปยัง
น้ำบักกิ๊กพุ่น
เอาคือว่าเอาต้นสละไปลงพุ่นซะ
สลามีจากต้น
พุ่นแล้วเป็นกระถางห้าต้นหกต้นพุ่น
เอาปลูกแซมกันไว้นี่ละอันชุดนี้แม่ก็ปลูกเราเด้มาเนี่ย
อีหยังต้นหยังต้นลำไยเตี่ย
อันนั้นก็บักนี่ปลูกแซมไว้เตียนบ่ยัง
เออปลูกแซมกันไว้นั่นแหละ
อันนั้นก็ต้นน้ำ
ต้นสละ
เนี่ยแถวขาวๆนี่แม่นๆน่ะ
ฮะ
ขาวๆนะ
ขาวๆเด้
ขายางขายางไม่เอาใส่เข้ามาบ้าน
อยู่แบบพอเพียง